รู้หรือไม่อาวุธทั้งหมดของเจ้าหน้าที่ชุดสีชมพูใน Squid Game ซีซั่น2มีอะไรกันบ้าง 1. Heckler & Koch MP5 Submachine Gun ซึ่งในเนื้อเรื่องก็จะมีทั้งรุ่น A3 และ A5 ซึ่งในตัวของปืน MP5 จะปรากฏตัวอยู่ในฉากที่เจ้าหน้าที่ชุดสีชมพูจัดการผู้เล่นในเกมต่างๆ ซึ่งอาวุธชนิดนี้จะเป็นอาวุธที่มีระยะการยิงระยะกลางและระยะใกล้ มีความแม่นยำสูงมาก และใช้งานได้หลากหลาย เหมาะกับการปฏิบัติการในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่แออัด ซึ่งตัวของข้อมูลของ Heckler & Koch MP5 ก็จะมีกระสุนในขนาด9คูณ19 Parabellum ขนาดลำกล้องอยู่ที่ 225 มิลลิเมตรระยะหวังผลอยู่ที่ 100-200 เมตร ซึ่งความแรงของปืนอยู่ที่ 600-700 จูล อันต่อมากับ Heckler & Koch PSG1 Sniper Rifle ซึ่งตัวของ HK PSG1 จะปรากฏตัวอยู่ในฉากที่อยู่ในเกม AEIOU เอาไว้จัดการให้ผู้เล่นไปคุยกับร่างมะม่วง และอีกฉากหนึ่งอยู่ในฉากที่เอาไว้หยุดรถของพวกพระเอกกันนะครับ ซึ่งตัวของ Heckler & Koch PSG1 เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่มีความแม่นยำสูงมาก เหมาะกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ซึ่งเหมาะกับการยิงระยะไกลที่มีความแม่นยำสูง ซึ่งขนาดของปืนก็จะใช้กระสุนอยู่ที่ 7.6 คูณ 51 มิลลิเมตรนาโต้ขนาดลำกล้องอยู่ที่ 650 มิลลิเมตรระยะหวังผลอยู่ที่ 600-800 เมตร และความแรงของปืนอยู่ที่ 3,000 จนถึง 3,300 จูลนั่นเอง อันต่อมากับ Smith & Wesson Model 10 ซึ่งปืนชนิดนี้จะโผล่มาอยู่ในฉากที่ตัวหน้ากากสี่เหลี่ยมชุดสีชมพูเอาไว้ยิงสัญญาณแล้วเอาไว้จัดการผู้เล่น ซึ่งตัวของปืน Smith & Wesson Model 10 เป็นปืนที่ใช้งานง่าย เหมาะกับการพกพา เหมาะกับงานที่เป็นงานตำรวจการป้องกันตัวและการซ้อมยิง ซึ่งตัวของข้อมูล Smith & Wesson Model 10 จะมีขนาดกระสุน.38 Special ขนาดลำกล้องมีตั้งแต่ 2 3 4 5 และ 6 นิ้วเป็นต้นไป ระยะหวังผลอยู่ที่ 50 จนถึง 70 เมตร และตัวของความแรงของปืนอยู่ที่ 300 จนถึง 400 จูลนั่นเอง